นี่ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย แล้วท่านด้วยผม Samegi Navin อยู่เกม Honkai Star Rail เช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 2.2 กันแล้วนะ อ่ะ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่า patch 2.2 นี่ บอกตามตรงเลยว่าเนื้อเรื่องของ patch นี้นี่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก แล้วก็ส่วนตัวผมว่าผมชอบนะสำหรับเนื้อเรื่อง patch นี้นะ อ่ะ แล้วก็ patch นี้ได้มีการเพิ่มตัวละครเข้าใหม่รวมถึงตัว MC ของเราเนี่ยก็มี path ใหม่แล้วเนาะ อ่ะ ซึ่งตัวละครที่ได้รับการเพิ่มเข้าใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัว ซึ่ง patch แรกเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัว Robin แล้วก็มีตัวละคร rerun อย่างโทพาส อ่ะส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัวละครอย่าง Boothill และเจ้าครึ่งหลัง rerun ก็จะเป็นทางฝั่งของตัวฟู่ฉวนด้วย ซึ่งตัว Robin เนี่ยก็จะเป็น สายประสานเนาะ ธาตุกายภาพ ผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่าที่เป็นประสานกายภาพ อันนี้ผมก็ ไม่รู้ถ้าใครรู้ก็สามารถพูดเพิ่มเติมได้นะว่ามีตัวไหนที่เป็นประสานกายภาพบ้างนะ แต่ผมคิดว่า Robin น่าจะเป็นตัวแรกมั้งที่เป็นประสานกายภาพอะเนาะอ่ะ สำหรับตัว MC ของเราเนี่ยก็ได้มี path ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็คือ path ประสาน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งวิธีการปลดตัว MC สายใหม่เนี่ยก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะก็ต้องเล่นให้เนื้อเรื่องตอน ถึงช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องมั้งตอนใกล้ๆจบอะ ตัวเกมถึงจะปลดทางฝั่งของ path ใหม่ของ MC เนาะ ซึ่งก็จะเป็นสายประสาน ก็เป็นธาตุจิตภาพด้วยเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายของ MC ที่มันเก่งแล้วนะณปัจจุบันนะ <laughs> คือ
よし。
อนุรักษ์ใน part อนุรักษ์เองยังเก่งไม่พอสายประสานเองก็เก่งมากๆเลยนะซึ่งตัวการเล่นของตัว MC เนี่ยมันจะเน้นคล้ายๆกับรวนเหมยเลยก็คือ เน้นเล่นเน้นไอ้นี่นะก็คือเน้นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่ง damage ของตัว MC เนี่ยแม่งก็แรงมากด้วย <laughs> คือมัน ซื้อรู้สึก damage เท่าที่ผม ต้องพูดว่าเท่าที่ได้ลองดีกว่า เพราะว่าในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเขาก็ให้เราได้ลองทางฝั่งของตัวละคร MC ด้วยเนาะ คือบอกตามตรงเลยว่า damage แรงมาก คือ damage แตะแสนได้ง่ายมากสำหรับตัว MC เนี่ย เพราะว่าเขาจะไปเล่นเน้นทางฝั่งของเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนาะแล้วเอฟเฟกต์ทำลายล้างเกมนี้เนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆ ซึ่ง gameplay มันก็เล่นคล้ายๆกับ รวนเหมย ก็ประมาณนั้นแหละ เน้น buff แล้วก็เน้น สร้าง damage damage effect ทำลายล้างประมาณนี้เนาะ โอเค เรามาพูดถึงกิจกรรม patch นี้กันหน่อยดีกว่าเนาะ ซึ่งกิจกรรม patch นี้เนี่ยก็จะเป็น กิจกรรมที่ ถามว่าค่อนข้างเยอะไหมมันก็เอาจริงมันก็ไม่ได้เยอะมากสักทีเดียวแต่เนื้อหาหลักๆมันค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องพูดประมาณนี้ดีกว่า สำหรับกิจกรรมแรกเนี่ย เดิมทีเนี่ยมันจะมีกิจกรรม login รายวันเนาะรับตั๋วซึ่งผมก็รับไปครบแล้วล่ะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเป็น quest ที่ให้เรามานั่งทำเนาะก็คือส่งตัวละครไป หาของแหละแล้วก็ได้เพชรกลับมาประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันก็แอบเล่า story ภูมิหลังของตัวเจ้า Boothill อยู่นิดนึงเอาว่าก็อย่างน้อยก็ได้รู้ถึงว่า Boothill เนี่ยมี ที่มาเป็นมายังไงก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะ สำหรับต่อมากิจกรรมนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผมเล่นจบไปแล้วเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นกิจกรรมถาวรด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย มันจะให้เราเนี่ยไป edit หนังใช่ครับ มันจะให้เรามาทำหนังแหละ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทำหนังธรรมดาเราท่านผู้ชมเราก็ต้องมานั่งบวกเลขให้มาถึงในเกณฑ์ที่ตัว หนังแต่ละฟิล์มเนี่ยที่มันต้องการก็คือค่าความสนุก ให้ได้แบบประมาณ 50 ประมาณนี้คือต้องมานั่งบวกเลขลบเลข คือมานั่งบวกเลขลบเลขไม่พอมันมีหารมี <laughs> มากกว่าน้อยกว่าโอ้โหคือแบบ ลิงๆอย่างเราก็คงน่าจะไม่ชอบกันแหละเนาะ <laughs> สำหรับผมก็เล่นจนผ่านแล้วก็เก็บอะไรหลายๆอย่างจนมาครบแล้วเนาะรวมถึงการแจก life clone ฟรีด้วยเนาะ ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ก็ถามว่าสนุกไหมก็แอบปวดหัวแต่ก็เล่นผ่านแล้วก็ดี <laughs> ก็เป็นว่าก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทั้งหมดของ patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นช่วงแรกเนาะ ซึ่งข้อมูลของเวอร์ชันนี้เนี่ย ก็ โอเคก็จะเป็น patch 2.2 เนาะก็จะมีทางฝั่งของ เนื้อเรื่องใหม่
There's a saying.
แล้วก็ตัวละครตัวใหม่ด้วย
The more demanding the diner, the stronger the skills of the chef.
ซึ่ง ก็พูดแทรกผมซะเต็มที่เลย <laughs> ซึ่งตัวโรบินเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะซึ่ง ก็จะเป็นตัวละคร buff เป็นหนึ่งตัวละครที่ทำออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยรู้สึกว่าจะไปได้ทุกทีมเลยเนาะเพราะว่าตัวโรบินเนี่ยเขาจะ มีความสามารถก็คือทุกครั้งที่ตัวโรบินเนี่ยเขาเปิด ulti เนี่ย อัตรากี้ของเขาเนี่ยจะเป็น 100% เนาะรวมถึงแรงกี้ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ซึ่งแล้วก็เป็นตัวละครที่ buff ให้กับทีมได้ buff damage attack แล้วก็สามารถเร่ง action ให้กับทีมได้ด้วยเนาะสำหรับตัวโรบิน ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ไปได้ทุกทีมแล้วก็ใช่ อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือตอนที่โรบินเปิดตีเนี่ยทุกครั้งที่เราโจมตีใส่มอนเนี่ย ตัวทางฝั่งของโรบินเนี่ยก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมไปด้วย ก็คือมันจะคล้ายๆ feeling แบบรวนเหมยอะท่านผู้ชม ตอนรวนเหมยเปิด ulti ประมาณนั้นเลย แต่มันจะเป็นแบบว่าของตัวรุ่นเหมยเนี่ยมันจะสร้าง damage ต่อเมื่อ ทำทางฝั่งของเกราะธาตุแตกเท่านั้นนะเนาะแต่สำหรับโรบินเนี่ยถ้ากลาง ulti แล้วเนี่ย ทุกครั้งที่ทีมเราเนี่ยโจมตีเนี่ยตัวโรบินก็จะสร้าง damage กายภาพไปด้วย ซึ่งก็อย่าลืมนะว่าแบบที่ผมบอกมันคี100%คือตัวโรบินเนี่ยจะเล่นแรงคีเท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่ ท่านที่ต้องการเลยเนาะ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งแล้วก็แอบครอบจักรวาลอยู่พอสมควรเลย
A few thousand years back.
ส่วนต่อมา สำหรับตัวบูทฮิลก็เป็นตัวละครสายล่าสังหารพัน ล่าสังหารแล้วก็ธาตุกายภาพด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับตัวบูทฮิลเนี่ยจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่เขาสามารถเล่นด้วยตัวเองได้ด้วยนะเนาะ เพราะว่า ulti ของตัวบูทฮิลเนี่ยสามารถแปะธาตุกายภาพได้ แล้วก็ตัวบูทฮิลเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีการโจมตีต่อเนื่องด้วยเนาะมันก็เหมือนทุกตัวละครแหละพวกตัวล่าสังหารก็ต้องมี การโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้ว ซึ่งรายละเอียดตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้อะไรลึกซึ้งมาก แต่เท่าที่ผมรู้ว่าตัว ulti ของเฮียแกเนี่ยสามารถแปะธาตุได้เหมือนตัวซิลเวอร์วูฟเลย แต่ตัวเฮียแกเนี่ยจะแปะธาตุได้เพียงแค่ ธาตุกายภาพเท่านั้นนะเนาะซึ่งธาตุอื่นเฮียแกก็จะแปะไม่ได้ <laughs> เอาง่ายคือเฮียแกสามารถเล่นเองชงเองก็ได้ ไม่ต้องพึ่งซิลเวอร์วูฟนั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วสำหรับตัวเฮียบูทฮิล ส่วนตัวละครที่เหลือก็ตามอย่างที่ผมบอกนะพวกตัวละคร rerun ก็จะเป็นทางฝั่งของโทพัส
Money is a means.
แล้วก็จะเป็นทางฝั่ง
Heaven trigram on both ends.
ของฟู่ฉวน
The third to last.
เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะเสียงมันพูดแทรกซึ่งผมก็ <laughs> ปิดเสียงไม่ได้ด้วย สำหรับต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ Life Clone ประจำตัว ซึ่ง Life Clone ก็จะเป็น Life Clone ทางฝั่งของโรบินแล้วก็จะมีทางฝั่งของบูทฮิลอันนี้ก็จะเป็น Life Clone ใหม่อะเนาะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น Life Clone ของตัวละคร rerun บอกตามตรงเลยว่าครั้งแรกที่ผมเห็นตัว Life Clone ของบูทฮิลเนี่ยก็เป็นการยืนยันได้แล้วว่าทั้งตัวของฮีแกเนี่ยเขาเป็นหุ่นยนต์ มันก็ไม่เชิงหุ่นยนต์หรอก ต้องพูดว่าไซบอร์กมากกว่า แต่ทั้งตัวแกส่วนใหญ่มันก็เป็นไซบอร์กแหละเอาง่ายๆส่วนหัวก็น่าจะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าส่วนหัวแกเขายังมีเนื้อหนังความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่านะแต่ ถ้าที่ในเรื่องเฮียแกก็บอกว่าเขามีชิปหน่วยความจำอยู่ในหัวด้วยนะอันนี้ก็ผมก็ ยังไม่รู้อะไรลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวเฮียอยู่ดี เอาว่าเฮียก็เป็นหนึ่งในตัวละครGalaxy Ranger ด้วยนะเอาว่าประมาณนี้ก็แล้วกัน ส่วนต่อมา patch นี้ก็ได้มีการเพิ่ม พื้นที่เข้าใหม่3พื้นที่เนาะก็จะเป็น แนวฝันล่วงหล่นล่วงโรย แล้วก็โรงละครเพนาโคนี่ แล้วก็สถานที่ออดิชั่นนะเนาะก็จะเป็น map ที่ ผมบอกตามตรงนะว่าใน map นี้ของสถานที่ออดิชั่นเนี่ยบอกตามตรงว่าลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะแปลกมากในการสำรวจ เก็บหีบเนาะเอาว่าให้ท่านผู้ชมได้ไปลองเล่นกันเอาเองก็แล้วกันเพราะว่าแนวเล่นลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่มากสำหรับ สถานที่ออดิชั่นนี่เนาะ สำหรับโรงละครเพนนาคอนี่เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นบอสพื้นที่ใหม่ด้วยนะเป็นบอสสัปดาห์ตัวใหม่เป็นบอส Sunday แหละ ก็เป็นอีกบอสหนึ่งตัวที่ ถามว่าสู้ยากไหมก็ไม่ได้ยากมากสักทีเดียวมันก็พอตีไหวแหละถ้าคุณมี สิ่งที่เรียกว่าอาชิรอนมันก็สามารถผ่านได้ง่ายได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ตัวอาชิรอนบอกเลยว่าหนึ่งตัวละครที่มันก็เก่งอยู่นะทุกวันนี้นะ ไม่ว่าจะผ่านไป patch ไหนต่อ patch ไหนมันก็ยังเก่งอยู่สำหรับตัวอาชิรอนนะเนาะ สำหรับแนวฝันร่วงโรยเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วก็แค่สำรวจปกติแหละ สำหรับรายละเอียด detail ของ map ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับสถานที่ออดิชั่นบอกเลยว่าสถานที่ออดิชั่นเนี่ยมันจะแยกเป็นส่วนๆนะเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ สัก6ส่วนส่วนหนึ่งก็จะมีอยู่2สถานที่แม่งก็ค่อนข้างที่จะลูกเล่นเยอะ แถม map ก็เยอะมากบอกตามตรงเลยเป็นอีกหนึ่ง map ที่มี map ย่อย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 แบบย่อยเยอะมากเลย เอาว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วสำหรับพื้นที่ใหม่ก็บอกตามตรงเลยว่าพื้นที่ที่ผมรู้สึกว่าชอบสุดก็น่าจะเป็นของโรงละครแล้วมั้งมาทำออกมาได้อลังการแล้วก็สวยงามมากมีพรมแดง คือดูดีอ่ะประมาณนี้เนาะ สำหรับต่อมาเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักเนาะ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่พอสมควรก็ใช้เวลาเล่นไปประมาณสัก6-7 ชั่วโมงก็น่าจะจบ <laughs> ถ้าอ่านเนื้อเรื่องแบบเป็นจริงเป็นจังเนาะถ้าใครเป็นสายสคริปต์นี่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้เวลาสักกี่นาทีนะ แต่อาจจะใช้เวลาสัก 3-4 ชั่วโมงมั้งอันนี้จากที่ผมคิดเนาะ <laughs> คิดเล่นๆนะถ้าใครเป็นสายสคริปต์แล้ว รู้เวลาก็สามารถบอกมาได้กันแล้วกันนะเนาะ โอเคสำหรับต่อมากิจกรรมก็จะเป็นแบบที่ผมบอกเนาะมี login รายวัน login รายวันแล้วก็รับตั๋วแล้วก็อันนี้แบบที่ผมบอกเนาะก็คือมันจะให้เรามานั่ง edit หนังแหละ ซึ่งผมก็เล่นจบแล้วเนาะก็ตามแบบที่ผมบอกเนาะมันจะให้เรามานั่ง edit หนังก็ตามค่าที่ตัวเกมมันต้องการนะเนาะ อย่างเช่นมันต้องการค่า edit ค่าความสนุกอยู่ที่80ก็ต้อง edit ออกมาให้ได้80อะเนาะมันก็ประมาณนี้แหละ ก็เป็นอีกกิจกรรมที่สนุกไหมมันก็สนุกแหละกับการก็ปวดหัวเลย <laughs> ขี้เกียจคิดเลข อันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังไม่มาเนาะเป็นกิจกรรมใช้พละกำลังแหละแต่มันจะมีลูกเล่นแบบว่า ใช้ความเป็นSimulate Universe ประมาณนั้นเลย <laughs> ก็คือในระหว่างที่เล่นน่ะมันก็จะมีไอเทมออกมาให้เราได้เลือกเพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพให้ทีมด้วยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งตัวละคร ก็นั่นแหละตามแบบที่ผมพูดไปตอนต้นเนาะก็ ไม่น่ามีอะไรมากสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของ ซูมเลต relic ในซูมเลตคูณ2แล้วก็พวกของต่างๆคูณ2นะว่าก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนทางฝั่งของบอสใหม่ก็คือบอสสัปดาห์แหละ ซึ่งบอส ชื่อมันค่อนข้างที่จะยาวมาก เซปติมัสผู้ยิ่งใหญ่แห่งคณะนักร้องประสานเสียง คือ เป็นอีกหนึ่งบอสที่ผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีมากเลยแล้วก็ลูกเล่นของบอสตัวนี้นี่ก็คือต้องเน้นทำลายเกาะใช่ครับคือมันต้องเน้นทำลายเกาะเพื่อที่จะหยุดบอส แล้วบอสเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่2เฟสด้วยเนาะ คือบอสเขาสามารถเปลี่ยนร่างได้เอาจริงมันก็มี3เฟสแล้วแต่ช่วง2เฟสแรกเนี่ยเขาจะยังไม่เปลี่ยนร่างแต่ช่วงมาเป็นเฟส2เนี่ยเขาจะเปลี่ยนร่างด้วยเนาะ ซึ่งพอมาเป็นช่วงเฟสที่2เนี่ยเขาก็จะมีท่าไม้ตายของเขาด้วยนะก็คือท่าไม้ตายของเขาก็จะมี damage ที่ค่อนข้างหนักมากแล้วก็โจมตีเป็นหมู่ด้วย ซึ่ง เขาคือตัวของบอสตัวนี้เนี่ยเราต้องรีบทำลายโล่ให้ไวที่สุดทำลายโล่บอสอะเพราะว่าหลังจากที่เราทำลายโล่บอสเนี่ยตัวบอสเนี่ยก็จะให้โล่เรากลับมา ถามว่า มันให้โล่เรามาเพื่ออะไรเพื่อที่จะมากัน ulti ทางฝั่งของตัวบอสเนี่ยแหละเพราะว่า ulti ของตัวบอสเนี่ยมันแรงมาก มันแรงไม่พอแถมมันยังมีหลายฮิตอีกด้วย ก็ประมาณนี้นะสำหรับ บอสเป็นหนึ่งบอสที่ถามว่าลูกเล่นมีอะไรเยอะไหมส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกแต่มันก็สนุก เพราะว่าเราต้องมานั่งทำลายเกราะอะไรพวกนี้ด้วยเลยแหละ โอเคสำหรับ ก็จะมีของนี่ด้วยมั้งของปั้น ใช่ของปั้นตัวละครใหม่ด้วยเนาะไม่ใช่ของปั้นตัวละครใหม่ดิเป็น ไอ้นี่บอสไอ้นี่บอสสัปดาห์ใช่เป็นพื้นที่ของบอสสัปดาห์ก็จะอยู่ในโรงละครเป็นคนนี้แหละ แล้วก็ของอัพ talent ใหม่เนาะก็น่าจะใช้กับพวกตัวบูทฮิลมันก็ Robin เนี่ยแหละสักอย่างหนึ่ง แล้วก็วัสดุคือเลื่อนขั้นตัวละคร ก็จะมีเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรแต่ถ้าจากที่ผม อ่านหัวข้อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบเพิ่มข้อมูลสถิติในข้อมูลผู้บุกเบิกอันนี้ผมไม่รู้น่าจะเกี่ยวกับ ระบบเพื่อนอะไรพวกนี้แหละมั้งจากที่ผม อ่านคร่าวๆนะแต่ก็ยังไม่รู้ละเอียดลึกอยู่ดี ส่วนสำหรับ talent เนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำและเหมือนในเกนชินเลย ก็คือเขาจะมีการแนะนำว่าแนะนำให้อัพประมาณนี้นำนะ อัพอย่างงู้นอย่างนี้นำ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับระบบพรสวรรค์เนาะส่วนระบบทีมเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มทีมแล้วก็เพิ่มมากี่ทีมไม่รู้แล้วก็คือเขาทำสล็อตเป็นเหมือนแบบเนี้ยทำเหมือนเกนชินเลยแหละทำเป็นสล็อตให้มันดูง่ายขึ้น เป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรกันแน่เนาะอันนี้ก็ <laughs> ก็ต้องลองกันเอาเองเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบนี้สักเท่าไหร่เนาะ ก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้แล้วมั้งสำหรับ patch 2.2 อะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางหน้า test ทางฝั่งของตัวละครอย่างตัว MC เรากันหน่อยดีกว่าแล้วค่อยไป test Robin กันทีหลังอะเนาะโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ มาตอนนี้เราก็อยู่กันในห้อง test ทางฝั่งของตัว MC ผาดประสานแล้ว ซึ่งการโจมตีนางก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคส่วน skill เทคนิคนางก็จะเป็นประมาณนี้
乞うご期待。
ก็จะเป็นการ buff เพิ่มเอฟเฟกต์ damage ทำลายล้าง 30% นะเนาะ
や。
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคเราไปลองกันเลยดีกว่า
対処法を考えよう。
โอเคก็ต้องบอกตามตรงนะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยเข้าใจอะไร
チームワークを試す時だよ。
แบบเข้าใจง่ายไม่ค่อยอะไรยากมาก ก็ตัวนางเนี่ย skill ของเขาเนี่ยก็จะเป็น skill เป็นการโจมตีเนาะ
アドリブで。
ก็เป็นประมาณนี้เนาะ
支援開始いたします。
ก็คือ skill โจมตีของตัว MC เนี่ยมันจะเป็นโจมตีซะมากกว่าเนาะ ส่วน ulti เนี่ยมันจะเป็นเชิง buff ซะมากกว่า โอเคเรามาลองกันเลยดีกว่า
おや？
ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกท่านผู้ชม
時間です。
สำหรับตัว MC เนาะ
よく見せて。
โอเคน่าจะถึง turn MC ละ
スタンバイ。
เอาจริงไฮไลท์ของเขาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัว ulti ซะมากกว่าเนาะที่จะเป็น
ドリームカムトゥルー。敵ターゲットを確認。
buff ซึ่ง ulti นางเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเป็นการ
It's showtime。
buff ให้กับทั้งทีม
コラボスタート。
ก็เป็นประมาณนี้เลย ก็สำหรับ buff เนี่ยเขาทำอะไรได้ก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 26% ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว buff ulti เอาจริงรายละเอียดมันยาวนี้เนี่ยแล้วผมอธิบายให้สั้นๆแบบกระชับ
まだ立ち上がりますか？
罪を認めますか？
กระชับพอ
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่งต้องรอ run turn ไปถึงตัว MC ก่อนคือ
この程度か？
จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ศัตรูเนี่ยมันติด mark ตรงหมวกนะก็คือเนี่ยเห็นไหม
ペースを合わせよう。
ก็คือมันจะเป็น buff ของ MC แหละเมื่อกี้คือเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัว MC นะท่านผู้ชมก็คือหลังจากที่ตัว MC เนี่ยเปิด ulti เสร็จปุ๊บ ก็ จะมีสถานะศัตรูเนี่ยก็จะมีสถานะเจ้าหมวกบนหัวเนาะซึ่งไอสถานะเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อเมื่อตัวศัตรูเนี่ยมันติด
入場のベストタイミングを見逃さないで。
เอฟเฟกต์ทำลายล้างซึ่ง ตอนติดเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ย คือหลังจากที่เกราะธาตุมันหมดแล้วเนี่ยตัวรู้สึกตัว monster เนี่ยก็จะติดสถานะไปช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นสถานะของตัว MC แหละ ก็คือทั้งทีมเนี่ยจะสร้าง damage ได้แรงขึ้นนั่นเองก็คือเป็น damage ทำลายล้างนั่นแหละ เดี๋ยวผมลองดูตัว
アドリブで
MC
支援開始いたします。
เห็นไหมคือ damage แตะแสนเลยนะท่านผู้ชม เราดูของเฮล่า
おや？
เนี่ย คือ damage ทำลายล้างคือมันเป็นการ buff damage ทำลายล้างที่มัน
獣王が直魔を抽選。
<laughs> แรงอ่ะ คือ มันแรงมากเลยนะท่านผู้ชมคือเนี่ย <laughs> แรงแรงจริงๆอ่ะ คือต้องบอกตามตรงเลยว่า MC เขาเนี่ยทำมาได้เก่งมาก
生命は美酒と同じだ。
<laughs> เก่งกว่าทาวเวลเลอร์ในเกนชินอีก
さあ、存分に味わえ。
<laughs> ว่าก็ประมาณนี้สำหรับตัว MC ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ แทบจะเป็น DPS ได้เลยอะ <laughs> คือมันเก่งจริงๆอะสำหรับตัว MC เนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัว MC โอเคเดี๋ยวเราไป test ทางฝั่งของตัว Robin กันเลยดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน ทางฝั่งของห้อง test ของตัว Robin ละก็หน้าตานางก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เอาจริงมันมีรายละเอียด detail มากกว่านี้ที่ผมอยากจะพูดนะเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวผมค่อยพูดทีหลังก็แล้วกันนะเนาะ สำหรับตัว Robin เนี่ยการโจมตีปกติของนางก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วน skill เทคนิคของนางเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือเป็นการล่อมอนนั่นแหละ ถ้ามอนมาอยู่ในวงเนี้ยเนี่ยก็จะทำการล่อมอนเนาะก็คือเราจะไม่โดนมอนโจมตีนั่นเองแต่กลับกันเนี่ยมอนมันจะเดินตามเรา
不協和音が聞こえる。
เห็นไหม ก็ประมาณนี้เลยเนาะ
コンサート。
เราก็สามารถเปิดวงได้เรื่อยๆแหละ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้เนาะโอเคเราลองกันเลยดีกว่า สำหรับตัว Robin เนี่ยก็ตามแบบที่ผมบอกนะตัวนางเป็นสายประสานกายภาพ
危険なリズムね。
หลักนางแล้วเนี่ยมาเพื่อ buff ทีมซะมากกว่า ส่วน skill ของนางเนี่ยก็จะเป็น skill buff ให้กับทีม
すべてが共鳴する。
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพิ่ม damage ส่วนตัว
ボコボコにするよ。
ulti ของนางเนี่ยก็จะเป็น
今宵、
ประมาณนี้เลยเนาะ
魂は包囲星々の反響。
ก็คือเปิดวงร้องเพลงแหละ แล้วก็ในระหว่างที่นางร้องเพลงอยู่เนี่ยก็จะ ไม่สามารถไปที่ turn นางได้ก็คือเหมือนตัวเกมเนี่ยเขาจะไป skip ที่ <laughs> คือ skip ตัวนางไปเลยตอนตัวนางเปิด ulti เนาะ ก็คือเหมือนว่า
だっけあの言葉。
<laughs> เหมือนหายไปจาก turn เลยอะแต่
兵器
มอนเนี่ยก็ยังสามารถโจมตีของฝั่งของตัวโรบินได้อยู่เนาะ
とにかく急げって意味よ。
เอาว่าก็เรามาลองกันเลยดีกว่าผมลองจากการโจมตีปกติเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวโรบินเนี่ยถ้าหลักไฮไลท์เนี่ยจะเป็น ulti ซะมากกว่า อาจจะสังเกตได้ว่าเนี่ยคือ
感謝してね。
damage ไปแกจะเป็น ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตซับซ้อนกันนะอันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นเฮอร์ท่าดูก็แล้วกัน อันนี้เฮอร์ท่าโจมตี5เป้า อาจจะสังเกตได้ว่ามันจะมี
お注射の時間よ。
damage กายภาพเสริมเพิ่มเติมมาด้วยก็คือเป็นความสามารถของตัวโรบินตอนเปิด ulti แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือทุกการโจมตีของมอนทุกการโจมตีของเราเนี่ย
平気よ。
ตัวโรบินก็จะสร้าง damage ด้วยเนาะ
間に合った。
ก็คือเขาไม่ได้แค่อยู่นิ่งๆเฉยๆนะท่านผู้ชมเขาก็
ほんの気持ちよ。気にしないで。
めっちゃいい人。
คอยทำ damage ให้กับทีมด้วย นี่มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวโรบินนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมกด ทิ้งตัวละครไว้เฉยๆนะคุณกดตัว C เนี่ยแล้วก็กดมาที่ turn ของตัวโรบินเนี่ย ตัวละครเขาจะมีท่าแอนิเมชันร้องเพลงด้วยนะท่านผู้ชม ก็คือ มันดีอ่ะ <laughs> เอาผม <laughs> ช่วงเวลาหนึ่งของบทเพลงผมได้ achievement อย่างนี้เลย เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะ <laughs> โอเคซึ่งเราก็จะมา test กันต่อกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งรู้สึก buff นี้เนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสัก2
何見てるの？
turn 1-2 ไม่ก็3 turn นี่แหละเท่าที่ผมจำได้เนาะ โอเคแล้วก็ซัดให้มันจบๆไปเลยดีกว่า
悪い子ね。
ที่ผมชอบตัวโรบินก็น่าจะเป็นทางฝั่งของ ulti นางนี่แหละที่
私が誰だか知ってこんな大きなダイヤモンド
เขาเปิด ulti แล้วก็สามารถช่วยเราโจมตีได้ด้วย
あげるね。くるくる。
แล้ว damage เนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆนะท่านผู้ชมมันก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็ขึ้นอยู่กับการปั้น
おやすみ。
damage damage critical ของแต่ละคนด้วยเนาะ
生命のフィナーレを聞きなさい。
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือหลังจาก ulti ของนางจบเนี่ยตัวเพลงรอบๆแล้วก็บรรยากาศต่างๆก็จะทำการปิดลงไปเนาะ แล้วก็สำหรับ skill สนับสนุนของนางเนี่ยก็จะเป็นการ
そろそろ
buff ใช่ไหมท่านผู้ชม
次の楽章に入る時間よ。
มัน buff ให้ทีมไม่พอคือมันจะไปทำให้ ulti ของนางเนี่ย เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะด้วยนะ
すべてが共鳴する。
ก็คือมันเป็นตัวละครที่มัน เก่งอะ <laughs> เก่งจริงๆอะ ไม่ใช่เก่งแค่คำพูดอะมันเก่งอะ เหมือน มันหมีเขาอวย <laughs> บอกตามตรงเลยว่าเป็นตัวละครที่มันไปได้ทุกทีมจริงๆแหละ <laughs> โอเค ก็เราก็จะมา
感謝してね。
test ให้มันจบๆกันไปเลยเนาะ เพราะว่าตัวโรบินก็ ไม่น่ามีอะไรมากแล้วล่ะ
私が誰だかこんな大きなダイヤモンド
ซึ่งในทีม แต่ท่าก็ยังตายอยู่ละ
あげるね。
โอเค ก็ การ test ของตัวโรบินก็มีเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางหน้าตู้กาชาของ patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าตู้ของกาชา patch นี้แหละ ซึ่ง มันจะมีรายละเอียดหนึ่งที่ผม บอกไว้เนาะเมื่อตะกี้เนาะก็คือ detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวโรบินนะเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยปลดโรบินถึง C6 แล้วเนี่ย คุณลองสังเกตต้นคอโรบินดีๆนะว่ามันจะมีรอยรูอยู่แถวแถวต้นคอบริเวณนี้เนาะ ถ้าใครปลด C6 แล้วเนาะ คือถ้าเอาตามเนื้อเรื่องนางเนี่ย ตัวซันเดย์ได้บอกว่าตัวโรบินเนี่ยได้ไปร้องเพลงให้กับดาวดาวหนึ่งเนาะแล้วตัวโรบินเขาก็ได้โดนลูกหลงเนาะก็คือ กระสุนเนี่ยเข้าลำคอนางเลยเนาะกระสุนปืนเนี่ยเข้าลำคอนางเลยถ้าใครที่ปลด C6 แล้วเนี่ยก็สังเกตต้นคอนางดีๆว่ามันจะเป็นรอยกระสุนยังอยู่ ซึ่งมันจะเป็นรอยกระสุนจางๆอ่ะท่านผู้ชมซึ่งก็ต้องสังเกตดูนิดนึงอะเนาะ มันจะเป็นรอยกระสุนจางๆอ่ะมันจะไม่เป็นรอยกระสุนที่มันลึกมาก อ่ะ เอาว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะเนาะที่ รายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆที่ผมเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับตัวโรบินเนาะก็คือต้นคอของนางแหละ ที่นางเขาใส่ประดับที่คอก็น่าจะเป็นเพราะปิดบังรอยแผลเลยเนาะซึ่งบริเวณที่นางเป็นแผลเนี่ยก็จะเป็นบริเวณฝั่งนี้แถวๆนี้เนาะเป็นแผลรอยกระสุนปืนเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวโรบิน ก็ <laughs> ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆน้อยๆของตัวโรบินนะที่ผมอยากจะมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ โอเคซึ่งงบประมาณในวันนี้ก็ไม่ถึงหลักหมื่นแค่หลักพัน ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า มันเป็นงบที่เหลือจาก <laughs> อเวนเจลีนแล้วมันก็เปิดไม่ได้สักที <laughs> ว่าก็ประชดเปิดแม่งไปเลยกันนะก็คือจะเปิดโรบินในแพชนี้เนาะ โอเค เราก็เริ่มจาก10 roll แรกกันเลยดีกว่าเนาะ จัดมา โอเคก็ยังไม่ออกเนาะ มาแล้วก็ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมดอง roll ของตัวอเมทรีนเอาไว้เท่าไหร่ถ้านับก็จะประมาณอยู่ประมาณสัก50ป่ะ ประมาณ50กว่าๆอันนี้ถ้าอันนี้ก็น่าจะ60ละอันนี้ก็น่าจะ70แล้วป่ะ 70 โลแถมก็มีการันตีด้วยเพราะว่ามันหลุดมาเป็นใบหรู <laughs> โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นโลที่น่าจะเมื่อกี้ น่าจะ70อันนี้น่าจะ80แล้วอะน่าจะการันตีแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็ออกมาแล้วเนาะแถมมันยังหลุดเรท ของ ตัวเวนทารีนเมก็คือใบหรูอะ <laughs> คงไม่ต้องลุ้นอะไรให้มันมากความ ไม่ต้องลุ้นหรอกท่านผู้ชมผมให้ดู <laughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ต้องลุ้นหรอก <laughs> ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วอะ ถ้าให้ดีหน่อยขอสักตัว <laughs> เอาแบบ C1 ไปเลย โอเคก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับไลฟ์โคนเนี่ยถามว่าเปิดไหม ไม่ขอเปิดแล้วกันเพราะว่า ไม่ได้อะไรกับตัวโรบินขนาดนั้นแล้วไม่ได้อวยเวอร์ ไม่ได้อวยแบบฟู่ฉวนไม่ได้อวยแบบอาเชรอนอะ <laughs> ประมาณนั้นเอาว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะไลฟ์โคนผมก็ไม่เปิดก็แล้วกัน อ่ะ เอาว่าก็เปิดได้แล้วเนาะ <laughs> ถ้าใครได้ดูคลิปของผมเนี่ยก็คือจะเป็นคลิปที่แล้วของที่ผมมาเปิด Aventurine นะแล้วก็จะเห็นงบแล้วว่าเสียงบไปเท่าไหร่ <laughs> แถมก็ยังมีโลที่มันยังเหลือค้างจาก patch ที่แล้วอยู่ด้วยเนาะ เอาจริงเนี่ยระหว่างหลังไม่หลังจากจบคลิป Aventurine ไปเนี่ยผมก็ยังเปิดอยู่นะมีน้อยเปิดน้อยอะ <laughs> แต่มันก็ยังไม่ได้สักทีอะ ก็คือช่างแม่งแล้วเปิดโรบินอะ <laughs> โอเคก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ patch นี้ก็ได้ตัวโรบินมาแล้วแบบ จะถามว่ามันก็ภูมิใจไหมมันก็ <laughs> ไม่ภูมิเลย <laughs> ก็คือมันหลุด rate จะเป็นใบหรูแล้วก็คืออยากเปิดเวนทารีน แต่มันเป็นใบหรู ก็ช่างเลย <laughs> มันได้ก็ดีแล้วเนาะ เอาว่าก็คลิปทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้แหละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อไปถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์กันด้วยเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ See ya.